สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง การ convert เหรียญแบบ small lot บน Binance ทีนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยสมัคร Account ของ Binance นะครับ สามารถที่จะกดสมัครได้จากลิงก์ด้านล่างตรง description ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะฮะ ทีนี้เนี่ยการที่เรานะครับผมเทรดบนแพลตฟอร์มของ Binance หรือว่าคุณเนี่ยจะได้เหรียญจากการขุดจากที่ไหนมาก็แล้วแต่จำนวนเนี่ยไม่ได้เยอะมาก ทีนี้เนี่ยพอจำนวนไม่ได้เยอะเนี่ยการที่จะ convert เหรียญเหรียญนั้นนะครับที่เป็นเศษๆอยู่เนี่ยไปเป็นเหรียญอื่นเนี่ยด้วยการ convert ปกติบนแพลตฟอร์มของ Binance เนี่ยมันอาจจะไม่ถึงขั้นต่ำนะครับที่เขากำหนดไว้ ทีนี้เนี่ย Binance เขาก็เลยมีตัวช่วยนะครับผมในการที่จะ convert เหรียญเหล่านี้นะครับให้เป็นเหรียญ BNB ครับ ทีนี้การแปลงเหรียญนะครับก็ให้เข้าไปที่ตัว Binance นะครับผมแล้วไปที่ Wallet ของเรานะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเลือกไปที่ Spot ครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยมีเหรียญที่อยู่ในกระเป๋าตังของ Spot เนี่ยที่เป็นจำนวนเศษๆเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะซึ่งไอตัวเศษเหรียญเหล่านี้เนี่ยการที่เราจะเอาไป convert เป็นสกุลอื่น หรือว่าเอาไปขายหรือเอาไปเทรดเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับผมทีนี้การที่จะ convert นะครับผมพวกเศษเหรียญเหล่านี้เนี่ยเป็น BNB ทำยังไง ตรงในส่วนของ Spot นะครับคุณจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยจะมีคำอยู่คำหนึ่งนะครับซึ่งเขียนไว้ว่า Convert small asset to BNB นะครับก็สามารถที่จะกดเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย เมื่อกดเข้าไปนะครับผมเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับผมว่าเราจะ convert เหรียญตัวไหนเพื่อเป็น BNB บ้างนะครับ คุณสามารถที่จะติ๊กถูกด้านหน้าได้เลยนะครับ หรือถ้าเราต้องการจะ convert ทุกเหรียญนะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ่ม all ที่ด้านล่างได้นะครับ ทีนี้พอเราเลือกเหรียญได้แล้วนะครับ ผมว่าเราจะเลือกเหรียญไหนบ้างนะครับ เราก็สามารถที่จะกดไปที่ปุ่ม convert ได้เลยครับ ซึ่งหลังจากที่เราเลือกเหรียญได้แล้วนะครับ ผมเขาก็จะสรุปมาให้เลยนะครับว่าเราจะ convert เนี่ยได้เป็นทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะครับ บอกว่าคุณเนี่ยจะ convert เป็น BNB ได้เท่านี้นะครับ จะเสียค่าธรรมเนียมเท่านี้นะครับ ส่วนตัวเลขด้านบนเนี่ยเขาจะสรุปเอาไว้ให้นะครับว่าคุณเนี่ยจะสามารถได้รับเหรียญเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็น BNB มูลค่าเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะสรุปเอาไว้ให้ด้านบนนะครับ เมื่อเลือกเสร็จนะครับทำการสรุปตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณสามารถที่จะกดปุ่ม confirm ได้เลยครับ เมื่อกดปุ่ม confirm นะครับ ระบบก็จะทำการ convert เหรียญตัวนี้เนี่ยให้เป็นสกุลเงินของ BNB ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะซึ่งเราสามารถที่จะมาดูประวัติเนี่ยการ convert ตรงนี้เนี่ยได้จากที่มุมขวาด้านบนครับ ก็จะมีประวัติทั้งหมดของเรานะครับ ก็สามารถที่จะดูได้จากตรงนี้นั่นเองนะครับผมโอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ